สวัสดีค่ะ ออยกนกพรอองสกุลนะคะ ซี อี โอ แบรนด์ โซนูเทรียนนะคะ เจ้าของผลิตภัณฑ์ มัลติแพนที โปรตีนจากพืชค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ทรายพัชรพรนะคะ อยู่ที่หาดใหญ่ค่ะ ก็ทำงานประจำอยู่ แล้วก็ได้มาเข้าร่วมแข่งขันในคอร์ส สอง เดือน ในการทานโปรตีนพืชของโค้ชหนุ่มกับโค้ชน้องออยนะคะ ค่ะ
<laughs> ค่ะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ มัลติแพนที นะคะ เราจัดแคมเปญนะคะ ในการจัดคอร์สก็คือชื่อว่า Win Your Fat นั่นเองนะคะ จัดมาในซีซั่นที่สองแล้วนะคะ เอ่อ ในครั้งนี้เนี่ยพี่สายได้ร่วมคอร์สด้วยนะคะ พี่สายเนี่ยก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้พี่สายอายุเท่าไหร่นะ
สามสิบเก้าค่ะสามสิบเก้าปี
สามสิบเก้าปีเนาะโอเค ก่อนร่วมคอร์สเนี่ยอยากจะทราบเหมือนกันว่าพี่สายเนี่ยแบบมีปัญหาสุขภาพอะไรบ้าง ทำไมถึงได้มาร่วมคอร์สครั้งนี้ อืม
อ่าค่ะ เอาเรียนอย่างนี้เลยนะคะทรายเนี่ยเป็นคนที่สนใจด้านสุขภาพมากๆ
อืม
แล้วก็ที่บ้านเนี่ยทานเจทานผักอะไรอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เอ่อแต่ว่าเจเนี่ยมันจะเป็นแป้ง
อืม อืมอืมอืม
พอเป็นแป้งเนี่ยทานไปมันเป็นน้ำตาลใช่ไหมคะ
อืม
มันแปลงเป็นน้ำตาลมันก็ไม่โอเค
ใช่
ทีนี้ก็มาเรียนรู้ใหม่ค่ะ เรียนรู้การกินคีโต
อ๋อ ไปลองคีโตมาด้วย
อ่าไปลองคีโตด้วย เรียนเรียนหลายอย่างอ่าพอกินคีโตเนี่ยมันก็เขาไม่ให้กินแป้งเลยใช่ไหมคะ
โอ้ อือหือ
ไม่ให้กินแป้งไม่ให้กินหวาน ปรากฏว่าหิวมากกว่าเดิมค่ะ มันโหย
อืม
จากที่ว่าจะลดกลายเป็นไม่ลด แล้วก็น้ำหนักเพิ่มขึ้นทะลุไปเกือบหกสิบกิโลเลย เจอเกี่ยวกับมังสวิรัติตัวมังสวิรัติเนี่ยตอบโจทย์ทรายหลายด้านมาก ก็คือได้ให้ความรู้เรื่องโปรตีนพืชในเบื้องต้นนะนะคะ
อือหือ
ที่สนใจโปรตีนพืชตัวนี้เพราะว่ามาจากเรื่องของมังสวิรัติ มังสวิรัติเนี่ยจะสอนให้เรากินครบห้าหมู่สารธรรมชาติ เช่นโซเดียมต่ำ ใช้เกลือชมพูเกลือดำ ใช้น้ำมัน oil ที่เขาเรียกว่าน้ำมัน oil อะไรนะคะ
ออกอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
ค่ะใช่ อ่า น้ำมันมะกอกค่ะ อ่า ใช่ น้ำมันมะกอกตามนั้นเลย แต่ว่าปัญหาของพี่สายคือ พี่สายไม่ชอบทำกับข้าว
อ่าฮะ อ่าฮะ คือรู้หมด แต่ว่าไม่อยากทำเหนื่อย
รู้หมดค่ะ
ขี้เกียจ
แล้วก็พอมาเจอตัวมัลติแพลนทีนะคะ ก็คือใช้อย่างนี้เลยค่ะ หนึ่งซอง เช้า เย็น เท่านั้น
อือหือ ก็คือว่าทานแทนมื้ออาหารเลย
ใช่ค่ะ
แล้วแบบที่ใส่เมื่อตอน
มหาลัยค่ะ
มหาลัย
ค่ะ
แล้วตอนนี้คือกลับมาใส่ได้อีกครั้งซึ่งผ่านวัยมหาลัยมาแล้วก็ประมาณ
ค่ะ ใช่ สิบเจ็ดปีได้แล้วมั้งคะ
สิบเจ็ด ปี โอ้ my god นะคะ นานมากเลยแล้วพอมาใส่ครั้งนี้ก็รู้สึกแบบดีไหม
ค่ะ รู้สึกดีค่ะ รู้สึกดีรู้สึกดีมากๆก็ค่ะ
อ่า โอเค เป็นสาวไซส์ L
ไซส์ L ค่ะ
ปัจจุบันเป็นไซส์
ไซส์ S ค่ะอ๋อ
อาจารย์สุดยอด โอเค โอเค ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว
ค่ะ สะโพกลงค่ะ
เอวเอว
เอวลง อ่า ลงหมดอ่า แล้วก็จะบอกอีกนิดนึงนะคะว่านอกจากขี้เกียจทำกับข้าวแล้วยังขี้เกียจออกกำลังกายด้วย
อืม โอเค งั้นโหง่ายเลย คือใครที่ขี้เกียจทำกับข้าว ขี้เกียจออกกำลังกาย
ค่ะ
คือ มัลติแพนที ตอบโจทย์มาก ทำให้ทุกคนเนี่ยง่าย แค่เตรียมแก้วเชคหนึ่งใบ ใส่น้ำ สามร้อยยี่สิบมิลลิลิตร นะคะ แล้ว ก็เทผงนี้ลงไป แล้วก็ shake แล้วก็ดื่มแค่นี้
ใช่ค่ะ
มันง่ายอย่างเงี้ย
ใช่
เออดีเนาะ
ค่ะ
โอเค ก็ถือว่าตอบโจทย์แล้วก็ทานเนี่ยพี่พี่สายเนี่ยไม่ได้ทานแค่แบบซองสองซอง คือคุยกันเป็นเซต
ใช่ค่ะ
คือทานไปสองเดือนก็คือสิบหกกล่องนะคะ
สองเดือน ค่ะ
ก็คือซื้อไปเลยจบเลยสิบหกกล่อง แล้วก็หลังจากนั้นก็คือทานแบบมีวินัยยาวๆเลย
ค่ะ ใช่ แล้วก็เข้าเข้าไปเรียนรู้ในคอร์สที่น้องหนุ่มและน้องออยให้ความรู้นะคะ
อืม อืม อืม
ซึ่งดีมากๆ น้องหนุ่มก็ให้ความรู้ดีมากๆ ดูแล
อืม
พี่ๆทุกคนอย่างแบบว่าน่ารักทั้งสองคนเลยสองคนนี้น่ารักมากๆ
เออขอบคุณค่ะ
ก็คิดว่ามีโอกาสน่าจะได้เจอร่วมทีมกันหมดทั้งคอร์สนะคะในคอร์สนอกจากนี้นอกจากได้เรียนของโภชนาการหลักโภชนาการแล้วยังได้เรียนของการพัฒนาบุคลิกภาพในคอร์ส
โอเคเลย
Academy ด้วย
อ่า
ก็
Multi Pantry Academy เรามีสอนเรื่องของบุคลิกภาพด้วย
ค่ะ
แล้วก็การแต่งกายอะไรอย่างเงี้ยนะคะจากวันแรกที่เราแบบเออเป็นอาเจอหมวยนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็คือเป็นแบบอาซอเอ้ยไม่ใช่
อ่า
เป็นแบบดูดีมาดามมาดามขึ้นมาเลย
มาดามค่ะมาดามมาดามมาดาม
สุดยอดมากนะคะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากเลยเนาะ
เออ
แล้วก็เชื่อว่าใครหลาย
ค่ะ
ๆ คนที่กำลังมองหาตัวช่วยที่จะทำให้เราเนี่ยแบบมีกลับมามีความมั่นใจอีกครั้ง
ค่ะใช่ใช่ใช่
ถูกไหม หรือสุขภาพดี การขับถ่ายเป็นไง
ค่ะ ดีขึ้นค่ะอื
อืม
มอืม happy happy มากค่ะ
happy เลยนะ เนาะผิวพรรณก็สดใสขึ้นด้วยนะคะก็ยังไงลองไปทานมัลติแพนทีกันดูนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยจะต้องสุขภาพดีแล้วก็แข็งแรงไปด้วยกันแน่นอนนะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่สายมากเลยมาแบ่งปันเนาะโอเค
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณน้องออยเช่นกันค่ะโอเคค่ะบ๊ายบา
ค่ะบ๊ายบาย
ย